สวัสดีครับอยู่กับพี่ Cameraman นะครับ อันนี้ก็อยู่กับเกม หนูซักผ้า Tycoon <laughs> จำลองการเป็นหนูซักผ้าเหรอโอเค เดี๋ยวเรามาลองเล่นกันเลยนะครับผมว่าไม่รู้จะเป็นแนวไหนนะโอเค น่าจะเก็บนี่ก่อนเลย ฟรี หนูหนึ่งตัวเหรอ ปึ๊บนี่ได้ละ นี่10ใช้เงิน10 บาทไปซื้อหนูตัวที่2แล้วเราต้องไปไหนวะ อัปเกรดแน่มีหนูตัวนึงไปดูก่อน นี่ทำอะไรวะเนี่ย นี่ทำอะไรน้ำ แชมพูเหรอ มันเด้งเองอ่ะเดี๋ยวไปดูหนูหน่อย เอามีหนูสองนี่ไงให้เราเก็บหนูเหรอน่ะ3ตัวละ4ตัวมีหนูมาเรื่อยๆเย้ย <laughs> หนูทำอะไรเนี่ยจับหนู อันนี้ auto 249 Robux ไม่สายฟรีไม่เอาเก็บหนูก่อน เก็บหนูตัวที่1มาหนูนี่เราวิ่งลุยเข้าไปเก็บเลยไม่ต้องรอนี่เราลองงี้เลย มา นี่9แล้ว แล้วหนูตัวที่2อ่ะ10ตัวแล้วนี่หว่าเดี๋ยวมาเราไปตรงนู้นก่อน มันเขียนว่าอะไรนะ ใช้10นี่ไงได้แล้วใช่ปะ อ๋อเราจับหนูมาแล้วก็มานี่ล้างตรงนี้ใช่นี่ไง แล้วก็ได้เงินนี่ไงนี่ไงนี่ เอาหนูมาซัก หนูสกปรกเลยต้องจับหนูมาซักเย้ยโอเค นี่เราจับหนูต่อจึ๊บจึ๊บจึ๊บเราได้นี่ไงเดี๋ยวเรามี10แล้วเดี๋ยวเราไปซื้อได้ เราจะไปซื้อเราจะจับหนูมาซักให้หมดนี่มี6ตัวใส่ไป จึ๊บ มี6ตัวใส่ไปเดี๋ยวนะ ปึ๊บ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 ซักหนู2เหลือ1โอเคซักแล้วก็นะมี32แล้ว ใช้อัปเกรด skin 20แล้วกันนะเดี๋ยว ซื้อเหนือตัวนี้ ก็ตัวนี้โอเค อ๋อนี่ไงมันจะเป็นถาด3ถาดหนูมันก็จะออกมาเยอะขึ้นนี่ไง เฮ้ยจับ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  จับจับนี่เราวิ่งจับนี่เลยนี่นี่มีชั้น2เลยนะ เดี๋ยวเราจับนี่ก่อน จับมันเสียงจะเบาไปนะขอเพิ่มเสียงหน่อย โอเคปึ๊บ แล้วเราก็เอาหนูมา ปึ๊บมาล้างสกปรก ไหลมาไหลมาจับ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  มันมีเหมือนจะมีหนูแลด้วยนะ นี่คือ ใช้ Robux ซื้อเงิน อันนี้ อันดับอุ้ยเพลงมันไม่เอา นี่วิ่งเร็วไม่เป็นไร มาหนูมา19ตอนนี้เรามี26ตอนนี้ไม่ได้ตัวละ2เราถ้าเราอัปเกรดซิงค์ ชิบ อ๋อนี่จำนวนหนูที่เราล้างไปทั้งหมด โอ้โหแล้วหนูเยอะแท้อุ้ยกองอยู่นี่เต็มเลยเก็บก่อน จับจับจับให้หมดมานี่มานี่ไหลมาไหลมา ไหลมาไหลมา แล้วก็เอามาล้างนี่คือ เราจะให้มันคูณเพิ่ม30ปึ๊บ นี่ไงมีอีกฝั่งแล้ว ปึ๊บสปิน50โอเค50เดี๋ยวไปเอาหนูก่อนนี่หนูสีขาว อุ้ยนี่ไงมัน ไอ้นี่มันเปลี่ยนไป นี่ไงจับจับจับ จับหนูขาวจับหนูดำ เจ้าหนูสกปรกมาแล้วก็มาจืด ปืด โอเค ได้มาเท่าไหร่แล้วนี่ไง50แล้วเดี๋ยวเราอัพซิงก่อน ต่อไป200 200หนูขาวมันได้เท่าไหร่อ่ะ เดี๋ยวนะ ปึ๊บ2หนูดำ2หนู2จับหนูขาวตัวเดียวด้วยจะลองโอเคนี่มีแต่หนูขาวมีหนูขาว4 2ชึบ6 5 200เท่าไหร่ตัวนั้น40กับ50โอเค40เอาหนูขาวเยอะๆก่อนนี่เดี๋ยวลองหนูขาวก่อนปึ๊บ นี่ไง ได้เท่าไหร่ ตัวละ5โอเค เยอะอยู่เยอะอยู่ นี่เดี๋ยวมีเรายิ่งอัพขึ้นเรื่อยๆก็จะได้ตังค์จากหนูเยอะขึ้นเรื่อยๆโอเค ปึ๊บ แล้วก็200 200แป๊บเดียวเดี๋ยวไปจับหนูก่อน จับหนูก่อนมีออโต้ โอ้โหหนูกองเต็มไปหมดปื๊ดเราต้องวิ่งเก็บเอง นี่เราก็มาเหยียบ ปึ้ง200ก่อนเพิ่มหนูก่อนเพิ่มหนูก่อนใจเย็นนี่ นี่100ต้องเรียงมาจากทางนี้100 100แป๊บเดียว อ๋อหนูขาวกับหนูดำมันแยกกันยังไงหนูขาวลงมาด้วยเห็นไหม โอ้บ้านหลังนู้น3ชั้นละ อันนี้คืออะไรอะ ท่อนี้คืออะไร เย้ยเย้ย คืออะไรวะ ขึ้นห้องบนได้ด้วย จุ๊บจุ๊บ ขึ้นไปข้างบนแล้วมีอะไรอ่ะ มีของให้เก็บเหรอ ไม่เป็นไร อุ้ยเดี๋ยวหนูล้นเดี๋ยวหนูล้น เดี๋ยวหนูล้น99ใช้100นี่ไงเดี๋ยว100พอดีปึ๊บ จัดไปอีกตัวหนึ่งตัวต่อไปเท่าไหร่120อันนี้200อุ้ย อุ้ยหนูมาจากไหนดีอ่ะ จุบโรงงานพัน เฮ้ยหนูม่วง ได้เท่าไหร่หนูม่วง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเค แล้วก็เอาหนูมาล้างปึ้ง10เนี่ย หนูม่วงได้10นี่มันมีเขียนอยู่ก็หล่นลงมา120 120ปึ๊บ โอเคเดี๋ยวพี่ขอทำการฟาร์มหนูสักครู่นะผมเดี๋ยวก็จะอัพขั้นมาเรื่อยๆโอเค เดี๋ยวเรากลับมาครับผมโอเคแล้วพี่ก็ฟาร์มมาได้สักระยะหนึ่งแล้วนะครับผมโอเคก็จะได้หนูจำนวนมหาศาลเลยนี่ แล้วก็อันนี้ก็คือการทำให้เราล้างไวขึ้นนะครับผมโดยการเก็บโอเค แล้วก็จะมีนี่ให้เราทำ challenge ทำภารกิจตรงนี้เห็นไหม มันจะมี quest ให้เราทำอยู่ หรือนี่ วิแล้วนั่นมันเสียงอะไรอ่ะ <laughs> หนูเต็มเหรอเดี๋ยวนี่มันให้เราขึ้น ทางนี้แล้วโดดไปเรื่อยๆแต่เราจะมาทางลัด1 step ตรงนี้ก็ได้นะครับผมนี่เราก็ขึ้นมาตรงนี้ นี่เราก็จะมาทางนี้เลยแล้วก็โดดขึ้นไปปรึ๊บ ปรึ๊บนี่ เกมนี้เล่นเพลินไหมก็เพลินแป๊บเดียวนะครับผมแนะนำใครอยากลองเข้ามาเล่นก็ ลองเข้ามาเล่นได้เลย เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผมโอเคนี่กระโดดง่ายๆครับผมแล้วก็ปึ๊บรอไฟดับลงแล้วก็วิ่งกระโดดข้ามแล้วก็รอ ปึ๊บนี่ก็เป็น2จังหวะปึ๊บปึ๊บนี่โอเคแล้วก็จะขึ้นมาข้างบน แล้วเราก็จะได้ bug มานะครับผมเฮ้ย buff <laughs> นี่ปึ๊บคูณ2จำนวน อันนี้ก็คือมันจะล้าง auto ด้วยนะครับผมนี่มันจะเอาหนูไปล้าง auto เราจับหนูมาล้างรู้สึกว่ามันจะไม่ได้มีแค่หนูแล้วนะ <laughs> นี่ครับเห็นไหมมันจะไปล้าง auto ด้วยโอเคเราก็ทำการวิ่งไล่จับหนูไปเลยครับจังหวะนี้ปื๊ด นี่มันจะล้าง auto แล้วก็ปึ๊บเรามาดูอันนี้ใช้500,000อันนี้ค่อนข้างเยอะแล้วนะ พี่ก็ มีเวลาฟาร์มแป๊บเดียว สามารถเล่นตันได้ภายในวันเดียวนะนี่หนูมันก็จะมาคาอยู่ตรงนี้เห็นไหม นี่แล้วเราก็ไปจับหนูมันก็จะล้างอัตโนมัตินี่ไง คือเพราะว่าเรามี buff แล้วมันก็จะมี cooldown นะครับผมเราจะไปสามารถไปเล่นตรงนั้นได้ทุกๆ1นาทีไปเป็นไง เกมนี้เอาหนูมาล้างเกมพี่ก็ลองหาเกมเล่นไปเรื่อยนะครับผมยังไงมีเกมอะไรแนะนำก็คอมเมนต์กันใต้คลิปได้นะครับผม นี่เก็บหนูเก็บหนูเอาหนูไปล้างพวกหนูสกปรกมีหนูผึ้งหนูบอล หนู <laughs> หนูอะไรวะเนี่ยหลากหลายเหลือเกิน โอเคแต่ว่ามันหมดละ อันนั้นพี่อัพไป สุด นี่พี่อัพไป อัพไปตันละอันนี้เหลือชั้นสุดท้ายคือใช้เงิน 1M โอเค โอเคถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมโอเคเกมนี้เกม จับหนูไปล้างให้สะอาด <laughs> เห็นไหม รวบรวมหนูที่น่ารักและขัดมันให้สะอาดในอ่างล้างจานปลดล็อกหนูที่มีเอกลักษณ์มากมายในขณะที่คุณสร้างประกอบการและไต่อันดับกระดานผู้นำแล้วก็จะมีนั่นแหละ มี quest ทำให้เราได้คูณ2เรามาทำให้หนูสะอาดกัน สำหรับใครที่กลัวหนูลองมาเล่นเกมนี้ดูนะครับผม อาการกลัวหนูอาจจะหายไปได้นะครับผมโอเคคลิปนี้ก็ลาไปก่อนยังไงก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมไปแล้วบ๊ายบาย โชคดีครับผม